ครูเป็นลูกศิษย์ พระอาจารย์วัดของตะลอง ที่ท่านบริกรรมคาถาคำว่าพุทโธอะค่ะพุทโธโชคดี คุณไหมพุทโธโชคดี ตอนนั้นครูยังไม่มีอาชีพทุกคน ครูป่วยหนักเป็นหนี้ไม่มีอาชีพ ครูบาอาจารย์ของครูตอนนั้นคือพระอาจารย์แดง หลวงพ่อวัดคลองตะลอง ที่ครูจำได้นะคะ เราไม่มีอาชีพแล้วก็พระอาจารย์ป๋องนะคะที่ที่เราแบบว่าเหมือนเหมือนพึ่งบารมีท่านน่ะ ไปทำบุญไปอะไรทุกคนแล้วครูอ่ะ ได้รับความเมตตาจากท่าน ท่านบอกว่าครูต้องขายน้ำถึงจะรวยถึงจะถึงได้ช่วยเหลือคนได้ขายน้ำน้ำไปช่วยคน แล้วสิ่งดีๆจะกลับมาสู่ตัวเรา ทุกคนคะ แล้ว คุณเชื่อไหมเป้น้องเป้อะค่ะ ไปฟังเยอะน้องเป้อะเขาชอบฟังพระวัดนี้อยู่แล้วเขาไปปฏิบัติธรรมที่นี่แล้วเขาชอบฟังย้อนตอนพระอาจารย์ท่านเทศ อยู่ๆน้องเป้ก็ไปได้ยินคำนี้ค่ะว่าท่านพูดว่าอานิสงส์ของการถวายโซฟาหรือที่นั่ง ทุกคนขนลุกหนักมากครูเพิ่งถวายที่นั่งไปเป็นโซฟาสามชุดชุดละ ห้าพัน สามชุด หมื่นห้าพัน สาธุโดยที่ไม่ได้คิดอะไรเลยคิดแค่ว่าอยากได้พี่น้องนพเก้าได้ทุกคนเลยโอนไปในนามบริษัทเพราะอยากได้ให้พี่น้องนพเก้าได้บุญนี้อย่างจริงๆแล้วอยู่ๆก็มารู้เรื่องอานิสงส์การทำบุญด้วยเก้าอี้นะคะทีนี้ ท่านก็พูดเรื่องอานิสงส์เก้าอี้แล้วหลังจากท่านพูดอานิสงส์เก้าอี้เสร็จท่านพูดว่าท่านมีลูกศิษย์อยู่คนหนึ่ง ขายชานพเก้า คนเนี้ย เขาป่วย เขามีหนี้เป็นสามสิบล้านเลยนะ ตอนนั้นเขามาไอเราก็บอกเขาว่าต้องขายน้ำน่าจะเป็นแบบแบบในที่ท่านเทศอะนะ ตอนนี้ชาเขาอะส่งไปแล้วกว่าหกสิบประเทศ แต่เขาตั้งเป้าไว้ว่าเขาจะส่งร้อยประเทศทุกคนสาธุไหมครูน้ำตาปริ่มเลยทุกคนที่ครูบาอาจารย์จำได้ที่ครูบาอาจารย์แบบ โอ้ยขนลุกไม่รู้ใจมันปิติ ครูบาอาจารย์นึกถึงเราอะแล้วพูดถึงเราอะ มันปิติทุกคนเพราะทำบุญไม่เคยหวังผล เหมือนเราอะดีอะเราดีอยู่แล้วอะทุกคนเราก็อยากสร้างบุญไปเรื่อยๆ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 อะไรอย่างเงี้ยนี่คือความปิติเพราะฉะนั้นนะคะทุกคนค่ะนี่ก็หนึ่งความปิติที่เอามาส่งต่อกันนะคะว่าทำดีทำไปเถอะไม่ถึงแม้คนคนแบบเราอะค่ะไม่ค่อยเห็นก็หรอกอาจจะแบบเบ๊ปากว่าทำบุญเอาหน้าบ้างเออก็ใช่สิก็แกรวยนี่หรืออะไรอย่างเงี้ยอย่าให้คำพูดภายนอกเสียงภายนอกหรือว่าอะไรที่มันเป็นลบๆภายนอกอะมาทำร้ายจิตใจที่ดีของเราเลย ครูอะค่ะเป็นผู้เลือกครูเลือกที่จะไม่เอาเสียงข้างนอกที่มันจะแว่วหรือว่าหรือว่ามันมาจังๆหรือมันจะแว่วมาหรือหรือมาจากคนอื่นแล้วให้คนอื่นมาถ่ายทอดมาครูไม่รับ เอากลับคืนไปนะคะครูปิดประตูรับมานานมากแล้ว เพราะจิตใจของครูค่ะไม่ต้องการรับสิ่งลบๆครูต้องการรู้แค่ใจตัวเองอะค่ะว่าเราทำบุญเพื่ออะไร เราทำบุญทำไม ชีวิตเราที่เหลือค่ะดูแลครอบครัวให้ดีดูแลกายสังขารตัวเองให้ดีดูแลคนรอบข้างให้ดี ทำสิ่งดีๆนี่คือสิ่งที่มันปรารถนาเพราะฉะนั้นในเมื่อคุณปรารถนาอย่างนี้ ใครจะไม่ได้คิดแบบคุณอะไร คุณไม่ต้องยึดเลย เพราะคุณไม่ได้ปรารถนาคนคนนั้นหรือสิ่งสิ่งนั้นคุณไม่ยึดนะคะทุกคนไม่เคยโกรธที่ใครจะว่าเราเอาหน้าที่ใครจะว่าก็ใช่สินู่นนี่หรืออะไรอ่ะไม่ไม่โกรธจริงๆไม่ได้เป็นนางฟ้านางเอกแต่ไม่โกรธ เพราะความโกรธคือการดึงความไม่ดีเข้ามาใส่ตนเมื่อไม่โกรธคือการผลักความไม่ดีออกไปเข้าใจนะคะแต่ไม่ได้ใส่ใครนะผลักออกเฉยๆอย่างนี้ค่ะ